ชาแดงอ่างขางเป็นชาอินทรีย์ที่มีกลิ่นหอม รสชาติเข้มข้น และมีประโยชน์ต่อสุขภาพไม่ว่าจะเป็นการป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคความดันโลหิตสูงโรคมะเร็ง โรคสมองเสื่อม และโรคพาร์กินสันได้เป็นผลิตภัณฑ์โครงการหลวงเพื่อส่งเสริมอาชีพให้กับเกษตรกรชาวเขา เหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบชาที่หมักอย่างสมบูรณ์ และผู้ที่กระเพาะลำไส้และร่างกายอ่อนแอโดยเฉพาะผู้สูงอายุ ชากุหลาบมิกซ์จากยี่ห้อชาตรามือเป็นชาที่มีกลิ่นหอมของดอกกุหลาบและรสชาติขมของชาอูหลง ดื่มแล้วช่วยให้ร่างกายดีท็อกและขับถ่ายได้ดี แต่อาจต้องเติมน้ำตาลผึ้งหรือน้ำผึ้งเพื่อปรับรสชาติให้หวานขึ้น ไม่เหมาะกับการดื่มในช่วงเช้า เพราะอาจทำให้ถ่ายท้องหรือท้องเสีย และไม่เหมาะกับผู้ที่แพ้ดอกไม้หรือกุหลาบ สำหรับผู้ที่ชอบชาร้อนและต้องการบำรุงผิวและปรับฮอร์โมนชากุหลาบมิกซ์เป็นตัวเลือกที่ดีค่ะ Flower Black Tea Collection คือชาดำที่ผสมผสานรสชาติของผลไม้และวานิลลาให้กับใบชาร้อน มีหลายรสให้เลือกไม่ว่าจะเป็น Blackcurrant วานิลา Forest Fruit Apple Cinnamon and Amp Raisin Lemon แต่ละรสชาติมีกลิ่นหอมและรสชาติเฉพาะตัว ดื่มแล้วรู้สึกผ่อนคลายและอร่อย ใบชาที่ใช้ผลิตยังเป็นชาออร์แกนิกทุกชนิด ดังนั้นจึงมีคุณประโยชน์ต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ชาทไวนิ่งเป็นยี่ห้อที่มีคุณภาพสูงและประวัติยาวนานถึง สามร้อย ปี เหมาะกับการดื่มในทุกๆเวลา ผงชาเขียว Chouifong เป็นผลิตภัณฑ์จากไร่ชาฉุยฟงในจังหวัดเชียงราย ที่มีคุณภาพดีและได้มาตรฐานผลิตจากยอดอ่อนใบชาชั้นดีผ่านกระบวนการบดช้าๆจนเป็นผงละเอียดไม่ผสมน้ำตาลไม่ผสมแป้งหอมชาเขียวแท้มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยลดไขมันในเลือดสามารถชงดื่มได้ทั้งในน้ำร้อนและเย็น ราคาไม่แพงเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเป็นผงชาเขียวที่คุ้มค่าและเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ ชาดำกล่อง Lipton Yellow Label Tea เป็นชาที่เหมาะสำหรับการบริโภคในทุกโอกาส ไม่ว่าจะเป็นเช้าบ่ายหรือก่อนนอนชานี้มีกลิ่นหอมแบบอโรมาที่ทำให้คุณรู้สึกสดชื่นและผ่อนคลายได้ดี เมื่อดื่มแล้วยังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ป้องกันการอุดตันของหลอดเลือด และลดการสะสมของไขมันในร่างกายชานี้ผลิตจากใบชาแท้จากสวนชาที่ดีที่สุดในโลก จึงมีคุณภาพและรสชาติที่ดีเป็นชาที่ชงง่ายเพียงแค่ใช้ถ้วยใส่น้ำร้อนแล้วใส่ซองชาลงไปรอสักครู่ก็ได้ชาหอมๆรสชาติไม่แรงไม่ขมเป็นชาที่ใช้ได้ทั้งเช้าและบ่าย ไม่ว่าจะผสมนมหรือไม่ผสมนมก็ได้ แถมยังมีราคาไม่แพงและซื้อได้ง่ายที่ห้างสรรพสินค้า ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือร้านค้าออนไลน์